สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการแทรกเลขหน้า ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวอักษรนะครับ ในไฟล์เดียวกันในโปรแกรม Word นะครับ ปกติคนเรานะครับ ถ้าทำ วิจัยอะไรต่างๆเนี่ยจะแยกกันเป็นแบบนี้นะครับ แยกไฟล์บทคัดย่อบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม อะไรประมาณนี้นะครับ กรณีที่เราจะรวมไฟล์ทั้งหมดแล้วก็แทรกหน้าใหม่เนี่ยมันอาจจะมีปัญหานะครับ เรามาดูวิธีการทำนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ผม Copy มาต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนปกเนี่ยจะไม่มีเลขหน้านะครับ ส่วนกิตติกรรมประกาศนะครับ บทคัดย่ออะไรตรงต่างพวกนี้เนี่ยจะเป็นกอไก่ขอไข่นะครับ เป็นเลขตัวอักษรเนาะ มาที่บทที่สองเออบทที่หนึ่งครับ บทที่หนึ่งบทที่สองก็จะเป็นตัวเลขละนะครับอ่าเรามาดูวิธีการนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการ แยกส่วนนะครับ แยกส่วนก่อนนะครับ ตอนนี้จะเป็นส่วนเดียวนะครับ เราดูได้ไงเป็นส่วนเดียว ลองดับเบิลคลิกที่ด้านท้ายกระดาษตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หัวเออท้ายกระดาษข้างบนนี่ก็จะเป็นหัวกระดาษนะครับ ทีนี้เราจะแบ่งส่วนนะครับ แบ่งส่วนโดยไป มาที่บรรทัดสุดท้ายนะครับ ของหน้าที่เราจะแยกนะครับ ไปที่เมนูเค้าโครง นะครับ ตัวแบ่ง นะครับ แล้วก็ตัวแบ่งส่วน หน้าถัดไปนะครับ คลิกเลยนะครับ อ่าเรามาดู test ดูนะครับ ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่สอง นะครับ เลื่อนมาดูต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะแบ่ง บทที่หนึ่งกับบทที่สองนี่เป็นคนละส่วนนะครับ อ่ามาตรงนี้ละยังเป็นส่วนที่สองอยู่นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ให้ ไปอยู่บรรทัดสุดท้ายตรงนี้นะครับ และให้ไปที่เค้าโครงเช่นเดิมนะครับ ตัวแบ่ง หน้าถัดไปนะครับ แบ่งตัวแบ่งส่วนหน้าถัดไปตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ปั๊บมันจะทำการแบ่งส่วนนะครับ ดูว่ามันแบ่งหรือยังครับดับเบิลคลิกดู เห็นไหมครับ ให้เป็นส่วนที่สอง <coughs> บทที่หนึ่งก็จะเป็นส่วนที่สามแล้วนะครับ ทีนี้เราได้แบ่งส่วนละ ทีนี้เราจะแทรกเลขหน้านะครับ เราจะแทรกเลขหน้าละ นะครับ อ่าไปที่หน้าแรกเลยนะครับ ไปหน้าตรงนี้กิตติกรรมประกาศนะครับ ไปที่แทรกนะครับ แทรกแล้วก็ไปที่หมายเลขหน้านะครับ ให้ไป เลือกตรงนี้ด้านบนของหน้านะครับ เลือกตรงกลางนะครับ คลิกไปนะครับ มันก็จะขึ้นเลขตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดูขนาดซิเท่าไหร่ สิบหก เนาะอ่าไม่ขึ้นเลข สิบสอง อันนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งอยู่นะครับ อ่าที่นี้เราจะให้เลขหนึ่งหายนะครับ เราก็ไปที่ อ่าดับเบิลคลิกตรงเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ ด้านบนนะครับออกแบบ หน้าแรกที่ต่างกันนะครับคลิกไปนะครับเลขหนึ่งก็จะหายไปนะครับเมื่อคลิกไปนะครับปกไม่มีละเลขหน้านะครับ ต่อไปกิตติกรรมประกาศนะครับ เราจะเอาเป็นกอไก่เนาะ แล้วก็ ไป ที่เดิมเลยนะครับดับเบิลคลิกนะครับตรงนี้นะครับ ไปที่แทรกนะครับแทรกแล้วก็ หมายเลขหน้าและไปที่เมนู จัดรูปแบบหมายเลขหน้านะครับ ให้เลือกไปที่ รูปแบบ ตัวเลขนะครับ กอไก่ขอไข่ตรงนี้นะครับเริ่มต้นที่ กอไก่ นะครับ ตกลง ปั๊บเห็นไหมครับเป็นกอไก่แล้วก็ เป็นรูปแบบฟอนต์นะครับ อ่า หน้าสิบหกเนาะดับเบิลคลิกนะครับมาละนะครับ กอไก่ ขอไข่นะครับ คอควาย งองูนะครับ จัดเล็กน้อยนะจัดจัดรูปแบบเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับก็จะตามนี้เลยนะครับที่เราทำไว้เนาะ สารบัญลงมานะครับ อ่าทีนี้เห็นไหมครับ บทที่หนึ่งก็จะเป็นเลขเจ็ดอ่าทีนี้เราจะไม่ให้บทที่หนึ่ง อ่า เขาเรียกว่าปรากฏเลขหน้านะครับ นะครับให้ไปที่ตรงไหนครับดับเบิลคลิกนะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วก็หน้าแรกที่ต่างกันนะครับก็จะหายไปนะครับ เอาเรามาดูสิ อันนี้เป็นเลขแปดละปกติเราจะอันนี้คือเลขหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เลขสองนะครับ อ่ะให้ไปตั้งตรงนี้นะครับ ไปที่แทรกเหมือนเดิมเลยแล้วก็ไปที่หมายเลขหน้านะครับ และให้ไปจัดรูปแบบเลขหน้านะครับอันนี้เป็นเลขละ เริ่มต้นที่ หนึ่งนะครับ ตกลงนะครับ หนึ่งจะไม่ปรากฏเพราะว่าเราเราเราคลิกตรงนั้นออกละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขสองนะครับเลขสอง ต่อไปก็เป็นเลขสามนะครับ เลขสี่เลขห้ายาวเลยนะครับ อ่ะมาดูบทที่สอง นะครับอันนี้ แปดใช่ไหมครับแปดละอันนี้บทที่สองอ่าเก้า เราจะให้เก้าหายก็ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ เลขหน้าที่ต่างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขหน้าที่ต่างกันโอ้โทษทีนะครับ เราต้องลบออกก่อนลืมไป ไปที่ แทรกนะครับเพราะว่ามันคนละส่วนละเอาใหม่นะครับ หน้าที่สองเนาะ เราเริ่มเลขเก้านะครับหน้าที่สองแล้วก็ไปที่แทรก นะครับหมายเลขหน้านะครับ ไปที่ด้านบนตรงนี้คลิกไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้อีกนะครับแล้วก็ คลิกตรงนี้ นะครับอุ้ย ตรงนี้นะครับก็จะ หายไหมไม่หายนะครับ เลขสิบตรงนี้นะครับ ดูซิเมื่อกี้เราแบ่งหรือยังนะครับลองลองมาคลิกดู อ๋อ ลืมแบ่งส่วนที่เห็นไหมครับ เราลืมแบ่งส่วนนะครับ มันจะเป็นส่วนที่สามเหมือนกันนะครับ อ่า ลืมไปทบทวน ทบทวน ทบทวน อันนี้ก็ผิดพลาดไปเล็กน้อยนะครับ โดยการเอาเมาส์ไว้ด้านล่าง เออด้าน ด้านบรรทัดสุดท้ายของที่เราจะแบ่งส่วนนะครับ ไปที่เค้าโครงนะครับ เค้าโครงแล้วก็ตัวแบ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวแบ่งส่วนหน้าถัดไปแน่นะครับ แบ่งส่วนละ ดับเบิลคลิกดูสิ อ่า ส่วนสาม ส่วนสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรามาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ บทที่สองมันจะเริ่ม อ่า เพราะว่าเรา เราคลิกตรงไม่ให้มีละนะครับ อันนี้หน้าที่แปดนะครับ ของบทที่หนึ่งนะครับ บทที่สองหน้าแรกไม่ปรากฏใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ อันนี้มันจะกลายเป็นเลขสองนะครับ เราก็ต้องดูว่าอันนี้ต้องเป็นเลขเก้าใช่ไหมครับ เราจะให้มันเริ่มต้นที่เก้าก็ไปที่แทรกเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่หมายเลขหน้า แล้วก็จัดรูปแบบนะครับ เริ่มต้นที่เก้านะครับ ตกลงนะครับ บทที่สองนี่จะเป็นหน้าเก้าใช่ไหมครับ เพราะว่าบทที่หนึ่งหน้าสุดท้ายจะเป็นหน้าแปด อันนี้ก็จะเป็นหน้าเก้า เราก็แค่ไปที่เริ่มต้นตรงนี้จัดรูปแบบนะครับ เริ่มต้นที่เก้านะครับ ตกลง ต่อไปก็จะเป็นหน้าสิบเห็นไหมครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ต่างๆนะครับ อ่า ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนาะ ง่ายๆเลยนะครับ ต้องแบ่งส่วนก่อนนะครับ แบ่งส่วนเนาะ แบ่งส่วนที่เค้าโครงนะครับ แล้วก็ตัวแบ่งนะครับ แบ่งตัวแบ่งส่วนนะครับ หน้าถัดไปตรงนี้ แบ่งให้เป็นส่วนๆไปนะครับ แล้วก็แทรกหน้าทีละส่วนนะครับ แล้วก็ให้แทรกหน้าทีละส่วน ตรงนี้หมายเลขแทรกไป ต่อจากนั้นให้ไปปรับปรุงตรงนี้นะครับ ให้เริ่มที่เลขอะไรก็บอกไปนะครับ ตกลง หรือว่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบเป็นกอไก่ขอไข่ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับนะครับอ่าโอเคนะครับ ถ้าอ่าชอบนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ